นะครับก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับ
สวัสดีครับ
ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยองนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ
ดีบ้านอยู่ไหน
การฉีดวัคซีน
อ๋อพาแฟนมาโอเค <laughs> เอ๊ะฝั่งนี้คืออะไร
รอครับรอครับคืออันนี้แจก
เข็มหนึ่งหมดเลยไหม
อะไร จองมาพุธแล้วยังไม่ได้ฉีดคิวเท่าไหร่ ก็เลยรีบมาก่อน
อันนี้อันนี้เข็มอะไรฮะเข็มแรก อ๋องั้นระยองสู้โควิดผมพอดีช่วงช่วงต้นเดือนเนี่ยผม
เป็นรัฐมนตรีช่วยด้วยครับ กระทรวงสาธารณสุข วันนี้มากับท่าน ผู้ว่าท่องเที่ยวระยองเนี่ยนะครับที่เราเปิดเกาะเสม็ดเนี่ยเวลาเขาพักจุดพักรถเติมน้ำมันเนี่ยจุดระยองนะครับที่จะเป็นเมืองท่องเที่ยวกับจันทบุรีตราดเนี่ยมีความปลอดภัยเพื่อที่จะ ได้
เรานะครับท่านทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ยังมาเยี่ยมชาวระยองเรา นะครับเป็นนโยบายของท่านที่
พันตรีเสถียร ผมชื่อสาธิตนะ ผมมากับผู้ว่า ท่านชนะอยู่นี่ ใช่แล้วเนี่ยนี่ลูกนี่ผู้ว่า แล้วก็นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนี่ว่ามันมีผลยังไง
กลัวเขาชา
ชาตอนนี้เราฉีดอะไร
แอสตราครับ
แอสตราใช่ไหมแอสตรายิ่งคนแก่นะไม่มี มีความดันเยอะไหม อ๋อความดันทุรังมีไหม มีป่ะ มีไหม พยายามที่จะมาขึ้นมา
มาเลยค่ะ
อันนี้เป็นแผ่นแล้ว โอเค โอเคแล้ววันนี้ฉีดอะไร โอเค เข้มแข็งเนี่ยแล้วตอนป่วยเป็นไงบ้าง
สื่อสารคนละภาษา
มีความเสี่ยงก็คือกลุ่มของแรงงานต่างด้าว เข้ามาฉีดให้เยอะที่สุด เพราะว่า ตัวคลัสเตอร์เนี่ยเราพอเจอเราก็ยังสามารถควบคุมได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวแรงงานต่างด้าวมันอาจจะเคลื่อนไปเคลื่อนมา โดยเฉพาะจันทบุรีเนี่ยที่เขาเข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้วัคซีนเป็นเครื่องมือสำคัญ นะครับ ถ้าเราเปิดพื้นที่ได้ แล้วก็ ถ้าเราสามารถให้คนมาเที่ยว ในจังหวัดที่เราเปิดพื้นที่เกาะเสม็ด อันนี้เป็นบางพื้นที่นะนะครับ แต่ว่าในจังหวัดถ้าเราทำได้ มีสัดส่วน การฉีดวัคซีน มีอัตราผู้ติดเชื้อ มีจำนวนเตียงที่เพียงพอเนี่ย เราจะได้ เปิดพื้นที่ได้เต็มพื้นที่ เพราะนั้นก็จะต้องเร่ง เพราะว่าเรื่องเศรษฐกิจสำคัญมากนะครับ แต่ก็คู่กันกับการควบคุมโรค สิบสี่ เนี่ย สิบสี่ วันมันจะเป็น สิบสี่ วันอันตราย คือจากนี้ไปจนถึงวันที่หนึ่งธันวา ถ้าเราสามารถคุมมีวินัยนะ แล้วฉีดวัคซีนไปพร้อมกันเนี่ย ถ้ามันมีอัตรา coverage ที่มันครอบคลุมสูง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นี่เป็นสาเหตุที่สบคที่เราประชุมกันเมื่อวานนี้ไม่เปิด สถานบริการเราขยายไป เพราะว่าเรากังวล เพราะมันเป็นแม่น้ำสี่สาย เราเจอคลัสเตอร์กฐินแล้ว นะแต่บังเอิญมันฉีดวัคซีนไปแล้วก็ไม่มีอาการ เดี๋ยวลอยกระทง นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผับบาร์ด้วย ถ้าได้กิน กินเหล้าได้ด้วย มันก็จะเป็นหลายแม่น้ำหลายสายมากเกินไป ก็จำเป็นนะครับ รัฐบาลก็มีความจำเป็นที่ต้อง ผ่อนคลาย แต่ว่าเดินหน้านะเดินหน้าแต่ว่าต้องมี exit strategy ที่เหมาะที่ที่เหมาะสมว่า เกิดสถานการณ์ปั๊บมันต้อง stand by โรงพยาบาลพร้อมรับ ผู้ป่วยได้เต็มที่ แต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยมันจะไม่มีอาการรุนแรง นะครับ มีหลายคนติดแต่ว่าไม่มีอาการ เพราะนั้น เหลือ สิบสี่ วันอันตรายนี้ต้องมีวินัยช่วยกัน ต้องขอความร่วมมือว่าถ้าไม่อยากให้หมอกับพยาบาลเหนื่อย เจ้าหน้าที่เหนื่อยเนี่ยรักษาวินัยฉีดวัคซีนให้ครบแล้วเดินหน้าไปด้วยกันมีมี เอ่อมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นประกอบการรายใหม่นะครับ ผมขอย้ำว่าขอความร่วมมือในคนระยองโดยเฉพาะนะ อย่าเพิ่งรับแรงงานต่างด้าวเข้ามาใหม่ เพราะว่าคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันจะต้องมีการ คัดกรองแล้วก็มีความปลอดภัยสูงสุด คนเก่าเนี่ยเราฉีดวัคซีนอะไรไปได้แล้ว โดยเฉพาะคลัสเตอร์ของ ของแรงงานต่างด้าวที่เราพบมาก โดยเฉพาะจันทบุรี นะครับ แล้วก็ในรอยต่อจังหวัดต่างๆ ก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบการจังหวัดระยองทุกคนนะ บอกว่าผม ผมหมอตีรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขเนี่ยนะของคนระยองขอความร่วมมือว่าตอนนี้อย่าเพิ่งรับคนงานใหม่ ครับ ขอให้ใช้เวลาอีกสักช่วงหนึ่งขอให้เราฉีดวัคซีนให้ได้มากก่อน แล้วค่อยมาเริ่มเดินหน้ากัน